สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นอ่อมเครื่องในไก่จ้า ง่ายๆ คืออ่อมตับติมินแม่
แม่น อ่อมตับไก่
ไตเบิดบ่แม่เย็ด
ไตเบิด
บอกขั้นตอนการล้างแหน่แม่เย็ด
แม่ใส่บักนาวสองหน่วย ก็ใส่เกลือคั่น แล้วแม่ไปล้างสองน้ำจ้ะ
ล้างสองน้ำติ
จ้ะ
แล้วก็มันใสเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตับก็เป็นสีนี่อะจ้ะ แบบสีจางๆ จักหน่อยเนาะ
ถืกน้ำบักนาว
ถืกน้ำบักนาว
จ้ะ
ซื้อมาจักบาทแม่ ตับไก่ถุงนี้
80 บาทจ้ะ
อู้ ได้หลายได้มีดแม่
8 ขีดนี่ละมั้ง
8 ขีดติ
จ้ะ
แต่เครื่องก็สิมีเป็นพวกพริกแห้ง พริกสดจ้ะ อันนี้แม่ลูกโดดบ่แม่เย็ด
จ้ะ
ตะไคร้จ้ะ ได้ซอยบ่มีไหมว่าอีหยัง
อันนี้อันทุบใส่เลยจ้ะ อันนั้นซอยตำ
ซุมนี้คือซอยตำติมีแม่ ก็เป็นพวกตะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียมจ้ะ พริกแห้งก็มา เอ้า พริกแห้ง พริกสดแล้วก็เครื่องแกงบ่มีแม่เสริมจักหน่อยติ
<laughs> จ้ะ
ผักก็สิมีเป็นผักอีตู่จ้ะ ผักหอม ผักชีลาวจ้ะ เนี่ยสิบ่ได้ซื้อ สิเก็บเอาข้างบ้าน หลังบ้านจ้ะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นเอามาปลูกอยู่ งามเนาะแม่เนาะ ต้นใหญ่พร้อม อิหยังก็แม่ แม่ยังตอนนี้แม่
แม่กำลังสิซอยจ้ะ แล้วสิตำเครื่อง
ซอยติแม่เย็ด
จ้ะ คือสิแล้วแล้วนี่
อู้ เสียงหยังแม่เย็ดแม่ กระดิกกระดิกอยู่
<laughs>
เอามาเบิ่งดูแม่เย็ด
เสียงกิ๊บอยู่หลัง
ได้เป็นญี่ปุ่มจ้ะนี่ โอ้
มันจะกลนมันออก
โอ้ เจ้ากลนมันเนาะ
จ้ะ ไปกลนเขาเดี๋ยวฝนก็ตก ก็เลยได้ซ้ำนั่นล่ะ
เอามาขั่วว่าแม่ใหญ่ว่าป่นว่าหยังนี่
เอาสิขั่ว
หรือว่าล้อหมูว่ามีด
จ้ะ
น้องเนยก็ว่าอยู่จะเสียงหยังกุลุกกุลุกกุลุกอยู่ เรียบร้อยบ่มีดแม่
ตำเครื่องแกงเขาเลย
อย่ามาตำเครื่องเขาเลยบัดทีนี้ ฝนก็ตกพึ่งแล้วจ้า มื้อนี้ตกแต่เช้าเลย
จ้ะ
เบิ่งจากพื้นยังเจอจ้าอยู่
ได้ใส่ข้าวคั่วตบท้าย
โอ้ ต่อไปก็ตำเป็นตะไคร้จ้า ไคร้ซอยมีด เป็นไงแม่ ฝนตกบรรยากาศเป็นตานอน
ฝนตกตลอดเลย
ดีแฮง
ฝนฮอดแต่เช้าจ้ะ มื้อนึงหั่นฝนก็ตก ตอนนี้แดดออกแจ๊ดเลยตอนนี้
แม่เอาผ้ามาตากด้วยมีดแม่นี่ ช่วงนี้ฝนตกจ้า ตากผ้าตากผ้ายากยากแล้วแม่เนาะ
เจ้าเขาออกอยู่
เบิ่งบ่ออกจ้า จักสิ บางเทื่อก็มาค่ำ บางเทื่อก็มาดึก เมื่อคืนนี้มาประมาณตีใดมีดแม่
กระเทียม
ในเมียจ้าตื่นเบิด ตกแฮงหลาย
ปกเปกปกเปกมาติ
แม่น แม่เย็ดแล้วหลับๆ อยู่เลยตื่นสะดุ้งเลย ใส่กระเทียมจ้า ตำใส่กับตะไคร้ โอ้ หอมจ้า ตอนนี้หอมตะไคร้แฮงอยู่ ยังตำน้ำมันหอมมันออก
หอมแดงใส่รุ่นหมู่จ้ะ
จ้า แล้วไปก็ใส่พริกแห้งกระเทียม โอ้ย พริกแห้งอะละ
เผ็ดๆ เลยจ้ะ เคียงมันจังแซ่บ
ลูกโดดได้มีแม่กินกับบ่แม่ ใส่กินกับ
ลูกโดดถ้าเอาใส่บัดขั่วจ้ะ
โอ้ ลืมบอก มีฮอดอัน มันผสมกันว่ามีแม่
จ้ะ
มีฮอดผักอันใบมะกรูดจ้ะ เอาแม่มีต้นบักพริกใบพริกมาเสริมมา
ยอดมันก็ใส่เลย ออมใส่บ่เป็นหยัง หักมานำกันจ้า ไปเก็บอยู่สวน
จ้า ตำมันแหลกๆ มุนๆ เลยบัดทีนี้มันเข้ากัน จ้า ต่อไปก็ใส่หอมแดงเลยบัดทีนี้ บ่ได้ใส่หอมหัวใหญ่บ่แม่เย็ด มันคนละอย่างกันติแม่เย็ดคนละรสชาติ
บ่จ้ะ
โอ้ ตำไปเลย มุนๆ แหลกๆ บ่แม่เย็ด
หยาบๆ จักหน่อย
จากรอมีมันตำเครื่องเสร็จเลยบัดทีนี้ สิไปลงหม้อบ่แม่เย็ด
จ้า เอาไปคั่วกันเลยจ้า
จ้า ต่อไปก็มาข้างหม้อรวมแม่ เพิ่มน้ำมันจักหน่อยติ
ใส่นิดนึงจ้า
เห็นบ่เนาะ
หอม
เนยอยู่ทางแดดนิดนึงจ้า เลยบ่ฮู้ว่าเห็น เห็นละ หอมๆ จักหน่อยได้มีแม่ ไว้เจียว จ้า ต่อไปก็ใส่เครื่องลงไปเลย ยังสิบ่คาวแม่ เอาเครื่องใส่ จ้า ยังสิเพิ่มรสอีกติ
มันก็หอมเลยแม่ว่า เน้นเครื่องจ้า เดี๋ยวใส่น้ำใส่หยังไปมันก็หายไปเด้จ้านี่
ได้เตาใหม่แล้วบ่มีดแม่
จ้า
ดังยากเด้ บ่ได้ซื้อเตาบ่ได้ พอดีจ้ารถอันเตากายบ่มีเฮ็ด
แม่น
ไปซื้อเลย บัดเฮาต้องการเรียนบ่ค่อยมาได้ยินมาเฮ็ด บัดเฮามีแล้วเตาคาแต่เช้าพุ้นจ้า ต่อไปกะ แม่บ่เอาใบมะกรูดใส่นำกันบ่มี
ใส่อยู่ลูก จักหน่อยๆ ซะก่อนอยู่
เพิ่มความหอม
แม่น
คือบ่ได้ซอยใบมะกรูดใส่แม่น
อันนี้ฉีกๆ ใส่เลยลูก มันจั่งสุกพร้อมกันลูกโดด
ก็ต่อด้วยลูกโดดที่มี อันให้มีตับมีไตใส่ได้เบิดเด้อจ้านี่ กำลัง ตัวไม่ไปซื้อ มันมีแต่ตับจ้า ไตเบิดว่าซั่น แบบรวมก็บ่มีบ่มีแต่
มันเบิดสุก มันมีแต่ตับแท้ๆ เลย
ตับอย่างเดียวแท้ๆ ใช่ไหม ตับอย่างเดียวแท้ก็แซ่บคือเก่าจ้า
มันสิมีรุ่นหนึ่งทั้งพวงตับพวงไตอยู่นำกันแม่ลูก อันนี้มันมีแต่ตับเลย
หอม
หอมคักตัวเลย
บ่พร้อมกันเลยตัวนี้ <laughs> พอดีจ้า มากินข้าวเที่ยงกันเลยจ้า นี่เนยกำลังเฮ็ดเลย คั่วบ่มีแม่ คั่ว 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 คั่ว
จ้า ให้มันหอมๆ ก่อนจั่งสิเอาตับลง
จ้า ต่อไปก็เอาเครื่องในเฮาเลย เอาใส่ลงไปเลย เครื่องในไก่จ้า เฮาเลยว่าซั่นว่า ที่เฮาเตรียมไว้จ้า เป็นพวกตับ กับอิหยังก็แม่แม่ ตับหัวใจบ่แม่
จ้า มันมานำกันจ้า
อือหือ บ่หยังเด้อจ้า ควันเข้าหน้า มันตามคนงามอีหลีตัวนี้
ย่างไปก็ไปนำ
นั่น นั่น ปรับกล้องงามๆ แล้ว สมัครควันแล้ว แล้วก็ควันมันสุกก็บ่มีแม่บัดทีนี้
จ้า ให้พอตึงๆ นี่แหละค่ะจ้า พอส่ำหนึ่งส่ำหนึ่งนี่แหละ
เติมน้ำบ่มี
ใส่แม่น
เนี่ยขออภัยจักหน่อยจ้า เพราะว่าบ้านเนยติดถนน รถอาจสิเสียงดังจักหน่อยช่วงนี้ ช่วงมันพร้อมติมีดแม่
จ้า
เดี๋ยวก็รถอีตุ๊กจ้า แบกใส่นั่นไปขายติมีด
ไฟกำลังเดือด
นางมันก็สิอยู่ ยังก็มีแม่เขาเอิ้น
ทั้ง ตรงไป เออ มีทั้งสองทางเลย ร้านมัน
เขาเจ้าก็สิแกงไปขายจ้า ก็เลยเสียงดังจักหน่อย
จ้า
หอมแท้มีด
หอมเครื่องนะ
ถ้าเราแม่ตับมันสุกง่ายอยู่เนาะ
อุ้ยแม่ลืมใส่เครื่องบ่พันระเบิดตัวนี้
เหลือยังมีด
ลืมเอาใส่ขัวนะ
โอ้ เครื่องอันที่มีซื้อมาบ่มีด
โทษเด้อจ้าแม่ลืมเอานี่ขัวใส่น้ำ
เอากะยา
เพิ่มสีจ้า
จ้าแม่กะทัน
ขาดบ่ได้จ้า นี่ซื้อมาจ้า
ทันอยู่มีดหรือว่าทัน นั่น ตามผลงานอีหลีนี่ควรนี่
พอดีเลย
ผู้ฟังสิหักได้มีแบบว่า
หอมขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่ง
คั่ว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  เพิ่มน้ำละมีเนาะ
ลองบ่ใหม่จ้า เพราะมันมีน้ำมันอยู่
จ้า น้ำมันนี่แม่เพิ่นใส่ตอนคั่วเครื่องแกงจ้า
เดี๋ยวจักหน่อยจังใส่น้ำจ้า แต่ก่อน
จ้า ต่อไปก็มาเติมน้ำจ้า บัดทีนี้ยังบ่สุกคักเด้อจ้า แต่ว่าลวกๆ ได้ยินแม่
จ้า มันเดือด
ด้านนอกขาวเรียบร้อย แต่ว่าด้านในยังบ่สุกปานใดจ้า ปิดไว้ด้วยมีดแม่
ปรุงซะก่อนจ้า ให้มันเข้าเนื้อเข้ารส
ปรุงรสชาติก็ปิดไว้ใส่ผักทีหลังจ้า เบิ่งจากสเต็ปเก่าเลย เมนูบ้านๆ เฮา
ครับพี่
จ้า ต่อไปก็เอาน้ำปลาร้าใส่จ้า น้ำปลาแดกปลาร้าเฮา ต้มเองนะจ้า สูตรนี้บ้านน้องเนย ต้มเอา สามารถเบิ่งคลิปย้อนหลังได้จ้า พิมพ์ไปเลยบ่มี
จ้า
ช่องครัวน้องเนยจ้า แบบต้มน้ำปลาร้าวางสิ จ้า ต่อไปก็ต่อด้วยเกลือจักหน่อย
เกลือแล้วบ่
อือฮึ แม่ยังบ่ได้ใส่อยู่
จ้า
แม่ใส่ตอนคั่นน่ะดิ
จ้า ว่ากะล้างออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเด้อจ้า ใส่ชูรสใส่น้ำปลาไปเลย
เพิ่มผงชูรสจ้า มันสิชูรสของเฮามันแซ่บขึ้น
จ้า
ใส่น้ำปลาก่อนก็ได้แม่
ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสไปเลย
อีกแล้ว ทาย้อนไดนี่ ควันตามเข้าตาตลอด จ้า ต่อด้วยผงชูรส โอ้ ฝนตกเด้ มันจืดเด้ มีด มันถืกผงชูรสบ่มีด
ชูรสสองซองเลยตัวนี้
บ่ได้ซื้อซองใหญ่บ่มีด
จ้า ปิดฝาไว้จะเข้ากันเด้อจ้า บัดที่นี่
ก็รอให้มันสุก เติมผักจ้า
จ้า
จ้า ต่อไปก็เอาผักใส่เลย คือสุกเรียบร้อย เบิ่งไกลๆ จักหน่อยจ้า ควันให้มีแม่บ่ค่อยเห็น
ใส่พร้อมกันเลยเด้อจ้า
ผักอีแม่เพิ่นไปลอยซอยมาจ้าเมื่อกี้นี่ มันลอยออกจากในเห็นอยู่ว่าในถ่ายบ่ทัน
หอมฟุ้งเลย
อีแม่เพิ่นจับปุ๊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 บแป๊บเดียว กะที่พวกตะไคร้จ้า อีแม่เพิ่นซอย เพิ่นก็มีซอยเป็นชิ้น
ใส่ใหม่ๆ จ้า ก็หอมไปอีกแบบ
จ้า นั่นก็สิตามไปตอนกินนะจ้า บัดที่นี่ไปกินกันเลย ใจแม่เพิ่นเสริม เพิ่นว่าลืมใส่ข้าวคั่วว่าซั่น
จ้า โอเคเลยบัดทีนี้
ในฟ้าวโพดจ้าเมื่อกี้ สงสัยหิวข้าวจ้า ก็ไปกินกันเลย บัดทีนี้กินของแท้แล้ว ใจเบิ่งหน้าตาจักหน้อยก่อนสิกิน แม่คร่าวๆ เบิ่ง
มันฮ้อนนะ
อุ้ย ควันจ้า ก็มากินกันเลยบัดทีนี้ แม่ก็สิมานั่งตั้งกล้อง
เอาของ
ค่ะ นางทางเก่าจ้าว่ามื้อนี้อ่ะ
เอานางเอกไว้ข้างนอกเอาไก่ผู้อื่นบ่ได้เพิ่นสุกเพิ่นบ่สอบไผอยู่ใกล้
สงสัยบ่มักสงสัยบ่มักสงสัยบ่ชินนานนั่นเอิ้นแล้วเอิ้นแล้ว
โอ้มามามา เอิ้นอยู่ล่ะเฒ่าใหญ่นางไก่บ่ได้ มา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 เอิ้นท่านผู้ชมเอิ้นอ้ายอ้ายบ่ทันได้อยาก
หวัดดีจ้ามากินกันจ้าบัดที่นี่ขั้นตอนกินที่รอคอยกินข้าวเที่ยงจ้ามื้อนี้
สวัสดีจ้า ออมอยู่ในไก่จ้าอ้ายบ่ทันอยากอยู่
ไว้
เอิ้นอ้าย
อย่า
โอ้หอนไปดิ
กินกันเลย
ลองฟังตอนตับเลยเนี่ยเอา
อืม
เอาเลยตับล่ะ โอ้บ่หังบ่เอา
เป็นยืมหัวใจก่อนเลยมีแม่
ห่อนอยู่เด้ลูกห่อนคักอยู่เด้ กินได้บ่ลูกเบิ่งเบิ่งอีปอให้ก่อนเบิ่ง
แม่ข้าวน้ำปอจังเลยแม่
น้ำบ่หลายดอกแป๊บเดียวก็กินได้แล้ว ค่อยๆกินเอาลูกของแม่ฮ้อนเถอะเด้นี่มันหลายตักหลายบ่ได้ฮ้อนเฮ้ย พี่แม่โซ่ใส่กล่องให้แม่ลูกเด้เป็นหยังทางหุ่น มาหน่อยให้ญาติเด้นั่น
แซ่บพอดีจ้าข้าวเที่ยงเนาะ นั่นก็มีแม่กินนึงนี่ของมาแม่ปลานิ่นลุยสวนที่แม่
จ้า
แม่แม่แม่จักบ่แม่แม่ก็กินบ่
จ้าลูก ทอดปลานิ้นแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มราด
จ้าเบิ่งก่อนมีแม่รถปลานิ่นมาขาย
จ้า ฮ้อน
อืม
ใส่ข้าวเบียร์เพื่อใส่หอมนินเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้อาบน้ำดู อ้ายฮ้อน โอ้ฟังเหรอ อีกินตับมัน
มีไตก็แซ่บได้ไหมเนาะแบบแต่คนมักอันมีไตแน่มันก็เลือกกินได้จ้าให้มากินตับให้มากินไต
มันอัน ยำไง กินลูก
แม่จะเป็นไตไก่กับอันบ่แม่อันนอกอื่นในเดบ่นี่แม่
ได้เบิดจ้ะ
พวกไก่พวกหมูก็ได้ที่มี
แม่น เพียงแต่เฮามักอันใดซื่อๆ เป็นน่องเป็นเนื้อ โอ้ย
เราเมนูนำเสนอเป็นตับไก่จ้ะ
จานกินง่าย มันห่อนฟัง
ตับไก่เฮ็ดหลายอย่างจ้ะแล้วคนมักคือกันปิ้งก็ได้จ้ะปิ้งแบบบ่ายเขาก็ได้ได้มี
แม่น
หลังฝนตกมันสิก็แซ่บแบบนึงจ้ะ ของเป่านิดนึงมันฮ้อน อืม
อ้าวสั่น
ผู้หญิงแล้วมี
แซ่บเนาะ
เครื่องเข้ม
ใส่เอาน้ำมันทีเอาเองสิ <laughs> เอาเองสิ
กินก็ได้ฟ้ากินก็ได้ เดี๋ยวไม่ตักก็ได้
จังหน่อยยังกินรวมมันสิอิ่มเลย
บัวโดนนะฟ้าหน่อย
ห่อนนะซื้อนอกบ่แม่นเผ็ด โอ้กินลูกโดด
มันยืดดวคือเผ็ดจ้ะ
เอาแม่เอาลูกโดดใส่หลายอยู่เด้เลย
วางในยังบ่ถึกอยู่ เดี๋ยวแม่
ตักบ่ถูกเด้
อืม
แม่เอาลูกโดดใส่เป็นกำเด้
เอ้า ยายเห็นอยู่เนี่ย
เก็บเอาเองนะจ๊ะนี่ พริกสวนหนึ่งมีซุ้มมีหมากอยู่สองต้นสามต้นมันใบกูด
อยู่เดี๋ยวไปซื้อที่มีเก็บข้างบ้าน
งามบ่ลูก
แม่
บ่ให้กินแล้ว
แต่ว่าหาหยังมาปลูกมาช่วงนี้
หน้าฝนนะลูก มันหึม
แม่มันสิงาม หน้านี้งามแม่ หน้าหนาว
หน้าหนาวจ้ะ อากาศมันบ่แดดแฮงนะลูก มันลม
เล่นไงว่าจะมี
จ้ะ
มาคำสุดท้ายเอามีด ตักโซได้มีดเฮา คลิปนี้ตอนเฮ็ดมันได้โดนจ้า ก็เลยตอนกินก็แป๊บเดียว ก็แป๊บเดียวแล้วมีกัน 10 นาทีกว่า
เดี๋ยวลูกอิ่มยังไปกิน สิปิดคลิปแล้ว กินผักก่อนจ้า ผักฮ้อนๆ
ไม่ใช่เดี๋ยวมีดโดนไหม
โซ่ไปดึงกับเพชรครับ
คำสุดท้ายว่าซั่น ถ่ายอีหลีจ้านี่
เผ็ด โอ้ย เผ็ดลูกโดด
ใช่หรือเปล่า อุ้ย อ้าย จากคลิปนี้พอสมควรจ้ะ มาคลิปนี้เนี่ยฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
บุ้ย เออ น้องฟางเต็มค่ะ เอ้ย เข่าเต็ม เอ้า เห็นน้องฟางบ่ล่ะ มีเห็นแม่ เห็นนิดหน่อยจังอ่ะ เห็นจังหน่อย
เห็นนิดหน่อยยังบ่ลูก เอา บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แม่ลูก เอา
บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายแล้ว อย่าบ๊ายบายสนะ